ฮัลโหล Lifestyle by somsa Lifestyle by somsa สิมาในคลิปนี้เด้อค่ะ สิมาใส่กระดุมผ้าถุงค่ะ มื้อนี้ตัดผ้าถุงสองตัว แล้วก็จะมาตัดชายให้เบิ่งค่ะ ตัดชายสไตล์แหวก ตัดชายสไตล์แหวก แล้วก็จะมาสอยกระดุมค่ะ พ่อแม่ผู้บางคนก็สิแบบเวลากระดุมมาของลูกมันหลุด เฮาก็จะได้เฮ็ดได้นะคะ มาสอนวิธีสอยกระดุมแล้วก็เย็บชายแบบแสนง่ายเด้อค่ะเด้อ มา งาน DIY ของคุณแม่บ้านนะคะ Lifestyle by somsa ค่ะ เนี่ย โอ้ย อย่างนั้นแต่แนวหนีบสั่งซาก็ดี เนี่ยค่ะ แสงเยอะไปป่ะคะ ปึ๊บ นี่ อันนี้ก็จะเย็บชายก่อนเด้อจ้า อันนี้เฮาตัดพอดีเลยเด้อจ้า เนี่ย ตัดแล้วเฮาก็มาเย็บขึ้นนิ้วหนึ่งนะคะ อันนี้ตัดชายขึ้นค่ะ ชายยาวไปตัดชายขึ้นนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ข้างนี้ ครึ่งนิ้วเท่ากันค่ะ บึ๊บ อันนี้เราจะไม่ม้วนนะคะ เราจะโพ้งริม เนี่ยค่ะ อันนี้คือตัดชายแล้วนะคะ ตัดชายแล้วก็ไปโพ้งริม โพ้งริมแล้วเราก็มาเย็บ เนี่ยค่ะ ครึ่งนิ้ว อันนี้สไตล์แหวกข้างนะคะ นี่ค่ะ ไอช่างซ่าเย็บอัน ช่างซ่าเย็บไอ เย็บกับไอกระดุมนี้นะคะ ช่างซ่าตัดผ้าถุงป้ายให้ลูกค้าค่ะ ตัวไหนที่จะเกี่ยว เอาตัวเมียก่อนนะคะ ตัวเมียจะเกี่ยวก่อนนะคะ ตัวเมียจะอยู่ด้านบนนะคะ นี่ มี3รูค่ะ ตัวเมียจะอยู่ด้านบน ตัวเมียจะอยู่ด้านบน 3รูก็สอยทั้ง3รูนะคะ เนี่ยค่ะ บึ๊บ นี่ อันนี้จะอยู่ด้านบนนะคะ อันนี้จะอยู่ด้านตวับ นี่ ก้นขย้อนเป็นก้อนอย่างนี้นะคะ หลายๆรอบค่ะ แล้วก็มาปุ่มด้านในนะคะ เนี่ยค่ะ ยักลักหลายๆรอบ เนี่ยค่ะ มันจะมีตัวผู้ตัวเมียแล้วก็มาประกบกันงี้นะคะ นี่แหละค่ะ วันนี้ช่างซาตัดผ้าถุงให้ลูกค้าค่ะ สวยไหมคะ ที่ว่าเอามาโชว์นั่นแหละค่ะ ตัดเสร็จแล้วนะคะ 2 ถุง สะโพก 30 อันสะโพกเพิ่นอยู่ที่ 35 แล้วเอวอยู่ 28 นะคะ หุ่นดีดีตัวน้อยๆค่ะ แล้วก็สิมาสอยไอ้ตะเข็บจั่งซี้เด้อค่ะ อันนี้สิอยู่ด้านทางตะขอ อันนี้สิอยู่บน อันนี้สิอยู่ล่างเด้อค่ะ อันนี้ตัวเมียสิอยู่บน ตัวผู้สิอยู่ล่างค่ะ เนี่ย เห็นบ่ มันก็จะเป็นจั่งซี้ ผ้าถุงค่ะ เพิ่งตัดสองโตค่ะ มื้อนี้ตัดผ้าถุง เนี่ย ลายงาม เห็นบ่ค่ะ ตัดออกมาแล้ว ลายตีนเขาสิอยู่นะคะ เห็นบ่นี่ เนี่ย ถ้าช่างซาไปตัดก็ตีนหายนะคะ นี่เห็นบ่ อันนี้ตรงนี้ก็ทำขอบค่ะ อันนี้เอว บัดนี้ขั้นตอนสุดท้ายก็คือมาติดตะขอให้เพิ่นนะคะ ตัวนี้ก็จะอยู่บน ตัวนี้อยู่บนนะคะ ตัวนี้จะอยู่ล่าง เนี่ยค่ะ บึ๊บ นี่ เห็นบ่ค่ะ อันนี้คือ DIY ให้เบิ่งเด้อค่ะ นี่ตัดผ้าถุงสำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เนี่ย ผ้าถุงที่ให้เบิ่งนั่นล่ะเนี่ย สวยค่ะ สวย เนี่ยค่ะ เวลาตัดผ้าถุงสำเร็จแล้วก็จะเป็นจั่งซี้เด้อจ้า ตีนซิ่นก็ยังสิอยู่คือเก่าค่ะ นี่แหละค่ะ มาเฮ็ดให้เบิ่งค่ะว่า ช่างซาตัดผ้าถุงป้ายให้เพิ่น แล้วก็ช่างซาก็มาสอนนั่นวิธีร้อยตะขอแบบนี้ค่ะ ผู้ลางคนเขาเจ้าก็เฮ็ดบ่ทันเป็นเนี่ย จั่งซี้ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆค่ะ แล้วก็วิธีตัดอันชายที่มีแหวกอะค่ะ ตัดความยาวออกแล้วก็เย็บขึ้น ไปโพ่งริมเด้อค่ะ ถ้าบ่อยากให้เป็นก้อนแข็ง โพ่งริมแล้วก็มาล้มตะเข็บลงค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to see you next clip ค่ะ ไอเดียเล็กๆน้อยๆมาบอกเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกชั่วโมงและนาทีที่ให้มานะคะ See you next to see you next clip ค่ะ